ยายนีเพิ่งจะกลับจากทำงานจ้ะพี่น้อง สิต้มหน่อไม้ไว้จ้ะ เอาไว้หมกหม้อพี่น้อง สับแล้วแหละจ้า นี่ยายนีสิเอาไปต้มจ้ะ สิเอาไปล้างจ้ะพี่น้อง สิเอาไปล้างก่อน นี่ต้ม อันนี้ใหญ่เอาไว้ตำแจ่วพี่น้อง กินกับแจ่วจ้ะ อ่อนๆ เดี๋ยวยายนีสิเอาไปล้าง ล้างเพื่อไปต้ม เอาไว้แกง อันนี้ยายนีสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้อง ล้างเรียบร้อย ยายนีก็สิมาแช่น้ำเกลือจักคืนจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไป แช่ให้มันอ่อนจ้ะพี่น้อง น้ำเกลือ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้แกงใส่ไก่จ้ะพี่น้อง ใส่ไก่ใส่ปลาเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆ จ้า ส่วนหม้อนี้ยายนีก็สิเอามาต้มไว้ถ้าเฮ็ดแกงจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแกง เฮ็ดหมกหม้อเนาะจ้ะเนาะ ยายนีก็สิใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง กำลังเดือดจ้ะพี่น้อง ยายนีสิต้มสองน้ำจ้ะพี่น้อง อันนี้น้ำที่สองจ้ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้ายายนีสิมาแกงให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า